อย่างแกเนี่ยนะจะขอปอเป็นแฟนปอ ไหนแกบอกว่าคนที่แกคบอ่ะเขาทั้งหล่อทั้งดูดีแล้วไงมาเป็นคนงานก่อสร้างกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
วันนี้คุณแต่งตัวน่ารักจังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้คุณโยไม่ไปทำงานเหรอคะ ถึงได้ว่างชวนฉันมาทานข้าว
วันนี้ผมหยุดนะครับ วันหยุดผมไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่
ปกติอ่ะ เห็นคุณโยทำงานทุกวันเลย กว่าจะได้เจอกันแต่ละที แล้วนี่เราก็เดทกันมาหลายครั้งแล้ว คุณโยยังไม่บอกเลยนะคะ ว่าคุณโยทำงานอะไรอ่ะ
เออ คือผม
อ้าวคุณโย มาทานข้าวเหรอครับ
อ๋อครับ
ผมว่าจะนัดคุณโยคุยเรื่องธุรกิจอสังหาของเราอยู่พอดีเลยไม่ทราบว่าคุณโยว่างวันไหนครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงผมให้เลขาเช็ควันว่างก่อนนะครับ เราจะติดต่อกลับไปนะครับ
ได้ครับ งั้นตามสบายนะครับ
ครับ
ผมขอตัวก่อน
โห ธุรกิจอสังหา แสดงว่าต้องรวยแน่เลยอะ
คุณปอครับ คุณปอ คุณปอครับ คุณปอครับ
คะ
คิดอะไรอยู่ล่ะครับ
อ๋อ ฉันคิดว่าคุณโยรวยอุ๊ย คุณโยดูดีจังเลยนะคะ ผู้ชายเก่งๆแบบคุณเนี่ย คงหายากน่าดู
คุณนี่ก็ชมผมเกินไปนะครับ เราสั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
น้องครับ
ฉันต้องจับผู้ชายคนนี้ให้ได้
แก ผู้ชายที่ไปเดทอะเป็นไงงานดีไหม
ก็ดีนะแก เขาอ่ะเป็นคนสุภาพ หน้าตาดี สเปคฉันเลยอะแก
หรือรวยปะ
อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจนะ แต่ฉันได้ยินเขาคุยกับเพื่อน ได้ยินว่าทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาแก
หุย นั่นก็รวยอะสิ
ใช่ไหม ฉันก็คิดว่าเขาต้องรวยแน่เลยอะ ยังไงอะฉันก็จะจับผู้ชายคนนี้ให้ได้ เออแก ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ตอนที่แกเดทกับผัวแกแรกๆอะ ผัวแกเคยให้แกจ่ายค่าข้าวไหม
โอ๊ยจะบ้าเหรอ ผู้ชายที่ไหนให้ผู้หญิงจ่ายค่าข้าวล่ะ อย่าบอกนะ
ก็เขาบอกว่าเขาลืมกระเป๋าตังค์อะแก ฉันก็เลยจ่ายให้ก่อน
นี่ ฉันว่าแก โดนหลอกเลี้ยงข้าวแล้วแหละ เฮ้ย
ไม่มีทางหรอกแก เขาอะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหา เขาต้องรวย เขาจะมาหลอกฉันทำไม เขาอาจจะอยากลองใจฉันก็ได้
นี่ ที่ฉันพูดเนี่ย เพราะฉันหวังดีนะ ผู้หญิงอย่างเราๆอ่ะก็ต้องหาผู้ชายรวยๆมาเลี้ยงสิ
รู้แล้วจ้า แต่เขาอาจจะเป็นผู้ชายรวยที่ติดดิน แล้วอยากจะพิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงหน้าเงิน
เออ ผู้ชายติดดินคนรวยติดดิน เอาเป็นว่าฉันเตือนแกแล้วกันนะ แกพรุ่งนี้ ไปส่งฉันดูบ้านหน่อยสิ บ้านที่ผัวฉันซื้อให้อ่ะ ใกล้จะสร้างเสร็จละ
ฉันเบื่อจริงๆเลย พวกมีผัวรวยเลี้ยงเนี่ย ฉันน่ะอิจฉาแกอยากมีบ้างอ่ะ ฉันก็อยากเป็นไฮโซปอบ้างอะไรแบบเนี้ย
โอ๊ยไฮโซปลอมนะสิ
แกอย่ามาแซวฉันเลยนะ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง
อืม
โห หลังเนี้ยเหรอที่ผัวแกซื้อให้อ่ะ
ใช่ เป็นไงล่ะ สวยไหม นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ดูสิ
อ้าวคุณปอมาได้ยังไงครับเนี่ย
เออ คุณโย
แล้วนี่คงจะเป็นคุณฮันนี่เพื่อนของคุณปอใช่ไหมครับที่บอกว่าจะพามาแนะนำให้ผมรู้จัก
ปอ ใครอะ แกรู้จักคนงานก่อสร้างแบบนี้ด้วยเหรอ
คือผมกำลังจีบคุณปออยู่ครับกำลังจะขอคุณปอเป็นแฟน
ฮะ อย่างแกเนี่ยนะ จะขอปอเป็นแฟน ปอ ไหนแกบอกว่าคนที่แกคบอะเขาทั้งหล่อทั้งดูดี แล้วไงมาเป็นคนงานก่อสร้างกระจอกกระจอกแบบเนี้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแก ไหนคุณบอกว่าคุณทำธุรกิจอสังหาไง นี่คุณหลอกฉันเหรอ
ฉันบอกแกแล้วไงปอว่ามันอะหลอกแกแน่ๆ
ผมไม่ได้หลอกอะไรคุณเลยนะครับ
ไม่ต้องมาพูดเลยนะ ก็เห็นอยู่อะว่าคุณทำงานแบบนี้อะ แล้วคุณยังทำให้ฉันเข้าใจผิดว่าคุณรวย แล้วยังไม่พอคุณยังหลอกให้ฉันเลี้ยงข้าวอีกอะ เป็นแค่คนงานก่อสร้าง คนอย่างแกอะไม่เหมาะสมกับฉันสักนิด
เป็นแค่คนงานก่อสร้างแล้วมันผิดยังไงครับ มันก็อาชีพสุจริตนะครับ
สุจริตแต่จนน่ะเหรอ ฉันจะบอกแกให้นะ ว่าเพื่อนฉันอะไม่คู่ควรกับแกสักนิด เพื่อนฉันอะทั้งสวยหน้าตาดีหุ่นดีมีชาติตระกูล แต่ดูแกสิ ถ้าแกไม่มาหลอกเพื่อนฉันนะเพื่อนฉันคงไม่คบกับแกเป็นแฟนหรอก
ใช่ ทั้งจนทั้งสกปรก คนอย่างฉันอะ เหมาะสมกับคนรวยๆเท่านั้น
ที่แท้ คุณก็เป็นผู้หญิงที่จ้องจะจับแต่ผู้ชายรวยๆสินะ ถึงได้มาดูถูกอาชีพผมดูถูกผม งั้นคนอย่างคุณอ่ะก็ไม่เหมาะสมกับคนงานก่อสร้างกระจอกกระจอกแบบผมหรอกครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ไว้รวยเมื่อไหร่อ่ะค่อยมาพูดแล้วกันนะ
เน่ แล้วฉันจะบอกอะไรแกให้อย่างหนึ่งนะ ว่าบ้านที่แกกำลังจะสร้างอยู่เนี่ยก็คือบ้านของฉันเองในอนาคตจ้ะ คนงานก่อสร้างกระจอกกระจอกแบบแก ก็คงมีปัญญาสร้างบ้านให้แค่คนอื่นเท่านั้นแหละไม่มีปัญญาสร้างบ้านของตัวเอง
คุณเลขาครับ เดี๋ยวคุณช่วยโทรบอกคุณฮันนี่ให้ผมหน่อยนะครับ ช่วยแจ้งเขาว่าผมไม่ขายบ้านหลังนี้ให้เขาแล้วและผมก็ไม่ขายบ้านหลังนี้ให้ใครทั้งนั้น
แกแป๊บนึงนะโทรศัพท์มา อ้าว คุณพุตานนี่แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะคุณพุตาน
คุณฮันนี่คะ พอดีบ้านหลังที่คุณจะเข้ามาทำสัญญาวันนี้ เจ้าของโครงการเขาไม่ขายแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวก่อนค่ะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอแก
แก เขาบอกว่าเจ้าของโครงการเขาไม่ขายให้ฉันแล้วอ่ะบ้านหลังเนี้ย
ฮะ เป็นไปได้ไงแก
ฉันไม่รู้อ่ะ
หรือว่า
อ๋อ แล้วก็นี่ครับ เงินของคุณ ผมไม่อยากเป็นหนี้ค่าอาหารใครทั้งนั้น
แกคนเดียวเลยอะ ถ้าฉันไม่เชื่อแกนะฉันก็คงไม่พลาดคนรวยๆแบบนี้อะ